และผมก็ขอแสดงความยินดีกับชาวสวนด้วยว่า ราคายางดีที่สุดในรอบสิบปีที่ผ่านมา เรื่องของการอธิบายเรื่องราคายางรัฐบาลมีการบริหารงานแบบ proactive นะครับเข้าใจถึงปัญหาลงรายละเอียดทุกเม็ดการที่เราปราบยางเถื่อนนะครับไม่ใช่แค่สั่งอย่างเดียวลงไปดูรายละเอียดกระชับพื้นที่ทั้งฝ่ายความมั่นคงนะครับทั้งฝ่ายกระทรวงการคลังกรมศุลกากรกระทรวงเกษตรหลายๆท่านก็น่าจะรู้แต่ว่าถ้าเกิดเราทำอย่างจริงจังมันก็ทำได้ นะครับแต่ในอดีตที่ไม่มีการทำกันมาเลย นะครับซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรพาณิชย์ ในช่วงรัฐบาลที่แล้วก็เป็นคนใต้มีกินมีใช้มาจากยางนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ ดูแลอะไรที่มันเกินกว่าที่ตัวเองควรจะทำนะครับรัฐบาลนี้มีใจนะครับแล้วก็ทำงานอย่างแท้จริงเพื่อพี่น้องประชาชนนะครับ แล้วเราก็จะพยายามอย่างต่อไปที่จะรักษาราคายางให้สูงต่อไปผมยืนยันนะครับผมเป็นนายกของคนไทยทั้งประเทศไม่เคยแบ่งแยกพื้นที่ตามคะแนนเสียงที่ได้รับ นะครับผมเชื่อว่าการกระทำของผมเนี่ยเป็นเครื่องประจักษ์ที่ดีอยู่แล้วนะครับไม่เคยเลือกปฏิบัติผมก็อยากจะเปลี่ยนมุมมองใหม่บ้างเหมือนกันนะครับว่าภาคสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยแน่นอนครับเรื่องความมั่นคงเป็นเรื่องสำคัญแต่เราพยายามมาแล้วหลายปีแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่ work นะครับก็ลองเอาเรื่องของโอกาสมาเสริมบ้างแล้วกันนะครับเผื่อว่าถ้าเกิดมันมั่งคั่งแล้วมันคงจะมั่นคงตามคงมาบ้างนะครับไม่ว่าเป็นเรื่องอาหารเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เรื่องวัฒนธรรมอะไรหลายๆอย่างผมมุ่งไปทางการพัฒนามุ่งไปทางความมั่งคั่งแล้วก็ไม่เคยละเลยถึงความมั่นคงด้วย ท่านสสฝ่ายค้านเองมองการแก้ไขปัญหาภาคใต้ ย้อนว่าต้องกลับไปแก้ไขอดีต แต่รัฐบาลนี้ เราเข้าใจอดีตครับแต่เรามองไปในอนาคตครับ แต่วันนี้เราเป็นรัฐบาลก็ขอลองวิธีใหม่ๆบ้าง นะครับเปิดใจให้กว้างแนวทางการพัฒนาคือเราทำให้ทุกคนเจริญไปด้วยกันกับโอกาสผมมั่นใจว่าภายในสี่ปีนี้ประเทศเราจะเจริญมากกว่า รัฐบาลอื่นๆ เคยทำมาครับผมขอให้เชื่อมั่น ให้ความเชื่อมั่นต่อพี่น้องประชาชนว่า นายกคนนี้จะไปทุกพื้นที่ จะมองเห็นทุกภูมิภาค และจะทำงานทุกวันเพื่อคนไทยทุกคน ประชาชนเลือกนักการเมืองได้ แต่นักการเมืองเลือกประชาชนไม่ได้ครับ ทุกภารกิจของผม จะพิสูจน์คำพูดในวันนี้ครับเพื่อประชาชนทุกคนครับขอบคุณครับ